ครับผม Man Nara ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม วันนี้เป็นคลิปแรกของผม ผมจะมาแชร์การต่อระบบโซลาร์เซลล์แบบ Off Grid เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมมันเลยครับผม
อุปกรณ์สำหรับติดตั้ง ระบบโซลาร์เซลล์แบบ Off Grid 1. แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 30 วัตต์แบบ poly 2. Control Charger ขนาด 10 แอมป์ 3. แบตเตอรี่ ขนาด 12 โวลต์ 7 แอมป์ 4. สายไฟขนาด 2.5 square มิล 5. อินเวอร์เตอร์ขนาด 300 วัตต์แบบ multi-sine wave มีปลั๊ก ขั้นตอนในการต่อระบบโซลาร์เซลล์แบบ Off Grid นะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราจะต่อตามภาพ โดยเริ่มจากแบตเตอรี่นะครับ ขั้วบวกไปบวก ขั้วลบไปลบ เพื่อที่ให้ Control Charger รู้ว่าเราจะใช้ระบบ แรงดันแบบไหน ก็คือ 12 โวลต์ 24 โวลต์ หรืออื่นๆ ก็คือเอาขั้ว บวกนะฮะ ให้ผมต่อสายไฟแล้ว ขั้วบวก สายเส้นนี้บวก ไปบวก เราจะต่อจากบวกก่อน แล้วก็ลบ ไปลบนะครับ นี่ครับ ต่อกับแบตเตอรี่ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ เราจะต่อจาก แผงโซลาร์เซลล์ เข้า Control Charger สมมุติว่าแผงโซลาร์เซลล์อยู่กลางแดดเราก็ต้องต่อสาย เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ของเรา สายมันสั้นนะครับ โดยขั้วบวกเป็นสายสีแดง ขั้วลบเป็น สายสีดำ เราก็จะต่อตามนี้ ตามรูปภาพบน Control Charger บวกไปบวก ลบไปลบ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เราจะต่ออินเวอร์เตอร์ เข้ากับแบตเตอรี่ เพื่อที่จะให้สามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีปลั๊กเสียบได้นะครับ ซึ่งอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะมี USB แล้วก็ปลั๊กเสียบ วิธีการต่อก็ต่อเหมือนกันครับ ก็คือขั้วบวก กับขั้วบวก ขั้วลบกับขั้วลบ โดยเริ่มจากขั้วบวกก่อน แล้วก็ขั้วลบ นี่ฮะ แล้วก็เปิดเครื่อง อินเวอร์เตอร์ เครื่องอินเวอร์เตอร์ก็จะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ที่ชาร์จมาจาก โซลาร์เซลล์ นี่คือหลอด 5 วัตต์ ผมจะ test นะครับ โดยเป็นสาย USB เสียบไป นี่ครับ สามารถใช้ได้ครับ ระบบโซลาร์เซลล์แบบ Off Grid ส่วนรูปตรงนี้คือรูปไฟก็คือ ถ้าเราจะใช้ไฟโดยตรงจากแผงโซลาร์เซลล์เราก็จะต่อ สายไฟเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้า ทางช่องนี้ไปเลย นี่นะครับระบบโซลาร์เซลล์แบบ Off Grid เราจะเริ่มจาก Control Charger ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ เพื่อที่จะให้ Control Charger รู้ว่าใช้ระบบไฟ แบบไหน ในที่นี้คือ 12 โวลต์ในการต่อครั้งนี้ และก็นำแผงโซลาร์เซลล์ ต่อเข้ากับ Control Charger และขั้นตอนที่ 3 เราก็จะเอา อินเวอร์เตอร์ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ เพื่อที่จะให้สามารถใช้ไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านได้ นี่ฮะในที่นี้เราก็จะทดสอบด้วยการเอาหลอด 5 วัตต์มาเสียบ นี่ฮะ ระบบภาพรวมของ ระบบโซลาร์เซลล์แบบ Off Grid
ของคลิปถัดไปนะครับ ผมจะเอาการออกแบบโซลาร์เซลล์แบบ Off Grid และการคำนวณมาแชร์กันนะครับ ให้ทุกคนสามารถทำตามได้ โดยเราจะคิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าว่าใช้โหลดทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วเราควรจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดเท่าไหร่ แบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่ และอินเวอร์เตอร์ขนาดเท่าไหร่ ถึงจะเหมาะสมกับระบบของเราและสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากแชร์ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะโลกใบนี้คือโลกของการแบ่งปัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ